นัดลูกค้าไว้นะ มีการเลื่อน้
โอ เอามาเผามาเลยเหรอ
มีการเลื่อนลูกค้าเลยทักแอบทักแชทไปเลื่อนลูกค้าเลยโอ้ยจริงเลย มันบอกลูกค้าว่าอะไรผมติดงานกลัวไปกลัวเสร็จงานไม่ทันไอ้สัตว์ที่แท้ติดโคโยตี้ไอ้เหี้ยจังไรจริง อย่าไปหาทำอีกนะอย่างเงี้ยโอ้โห ติดโคโยตี้
อันนี้เอาลงจริงไหมเนี่ยเมียผมเห็นเรียบร้อยอยู่เนี่ย
มึงเรียบร้อยตั้งนานแล้ว อย่าไปหาทำอีกนะมุก โอ้
ลูกค้าฟ้องพี่ก๊อตได้ไงนะฮะ
เขาแคปมาให้กูดูกูงงว่าอะไรวะ
แต่
เขาแคปให้กูดูบอกเอ้ยมึงทักหาเขาบอกไม่ว่างอะไรวะกูงงเลย อย่าไปหา
ก็มาปกติเนี่ย
อ๋อ
นึกว่าจะเลื่อนที่เขาได้สักวันนึง
เออ ติดงานเนี่ย
ติดงาน ประชุมใหญ่
งานใหญ่
ประชุมใหญ่ผมนะ
เออเราก็อยากจะให้มาเรียนมามาส่งมาสักเนาะจะได้เก่งไวๆ
น่าจะไม่ได้มารอบต่อไปแล้วถ้าแล้วอันนี้ แต่เที่ยวไปแล้วจะไม่ได้มาแล้ว
อ๋อมาดูผลงานรอบนี้กันโอ้โหต้องมีกำลังใจการทำงานเนาะเสียระบบ โอ้โห ติดโคโยตี้